สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาเจอกันใน The Doctors Variety นะครับกับผมอั๋นภูนาถคุณพลินครับ ผมจะเริ่มต้นด้วยคำเหล่านี้ดีกว่า คุณผู้ชมคุ้นๆกับคำเหล่านี้ไหมฮะ ทุ่งหมาหลง ดงช้างข้าม ง่ามเทโพ หรือว่าชโดตีแปลงครับนี่แค่ส่วนหนึ่งนะฮะจริงๆยังมีเยอะกว่านี้อีก ได้ยินปุ๊บหลายคนถึงกับ ขนหัวลุกเลยทีเดียว ถ้ายังเหลือให้ลุกอยู่นะครับ เพราะว่ามันเป็นคำที่อธิบายถึงอาการหัวล้านในรูปแบบต่างๆ นั่นเองที่เกิดขึ้นนะฮะก็จะมีลักษณะด้านข้างเหลือตรงกลางเป็นแถบโอ้อะไรแบบนี้กันไปบ้าง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ก็เป็นอันว่าคงเป็นสิ่งที่คงไม่มีใครพึงปรารถนากันนักนะครับ วันนี้แหละครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ สิ่งที่หลายๆคนหวาดกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมักจะเกิดกับเรา โดยที่เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลย เนื่องจากว่าเป็นมรดกตกทอดมาของอาการหัวล้านนั่นเอง
ในสมัยโบราณได้มีการเรียกขานคนที่หัวล้านแบบต่างๆกันไว้7แบบค่ะ ตามแบบของรูปทรงที่ล้านดังนี้ ทุ่งหมาหลง หัวล้านประเภทนี้คือหัวล้านที่ล้านอย่างมากๆ ล้านเกือบหมด มีผมเฉพาะตรงตีนผมทั้งสองข้างเท่านั้น ดงช้างข้าม คือหัวล้านเป็นทาง จากหน้าผากถึงท้ายทอย ง่ามเทโพ คือล้านเถิกเข้าไปสองข้างขมับ มีผมอยู่ตรงกลางเหนือกระหม่อมไปจนถึงด้านหลังชโดตีแปลง คือหัวล้านที่เป็นวงกลมกลางกระบาล มีผมโดยรอบทั้งซ้ายขวาหน้าหลัง เหมือนปลาชโดตีแปลงจนน้ำกระเซ็นออกไปรอบทิศ แร้งกระพือปีก คือล้านที่เถิกเข้าไปสองข้างขมับ ลึกเข้าไปโอบกระหม่อมไปต่อกับด้านหลัง เหลือกระจุกผมอยู่เพียงด้านหน้า เหมือนโดนปีกของแร้งมากระพือรวมไว้ ฉีกขวานฟาด หรือบางตำราเรียกฉีกหางฟาด หัวล้านแบบนี้หมายความว่าล้านไม่เลื่อม คือยังมีผมบางๆอยู่ อุปมาเหมือนฉีกหางปลาหรือวัว ฟาดลงไป จะเห็นเป็นเส้นเป็นแนวอยู่ ราชคลึงเครา ก็หมายความว่าพระราชาลูบเครานั่นเอง คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมวันนี้ทางรายการถึงนำเรื่องนี้มานำเสนอ ก็เพราะว่ามรดกบางอย่างบางทีเราก็ไม่ได้อยากรับใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยมีเรื่องดีๆ ที่จะทำให้คุณผู้ชมได้หล่อสวยแบบที่ไม่ต้องล้านมาฝากค่ะ
คำเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมฟังดูด้วยภาษาก็รู้นะฮะว่าเป็นคำที่มีมาแต่โบราณกาลทีเดียวนะครับ ก็แปลว่าเรื่องของเส้นผมหรือแม้แต่ผมบางหรือหัวล้านเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างยาวนานแล้วครับ แต่จนถึงปัจจุบันเราก็ยังต้องเผชิญกับมันต่อสู้กับมันกันอยู่ แต่ผมว่าจริงๆ น่าจะเป็นโชคดีหรือเปล่านะ ในปัจจุบันนี้น่าจะมีวิธีในการสู้กับมัน หรือว่ารับมือกับมันได้มากกว่าสมัยก่อน เดี๋ยวเรากลับมาติดตามกับเรื่องนี้กันนะครับ